สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆกิน คอลลาเจนก่อนนอนกัน แต่วันนี้เราจะกินกับน้ำอัญชัน เมื่อตอนกลางวันเราทำน้ำอัญชันไว้ สีมันเข้มมากเลย แต่เราทำ แล้วเราก็จะบีบมะนาวไปในน้ำอัญชัน ให้น้ำมันเป็นสีสวยๆก่อนนะ เราชอบกินอะไรสวยๆ ให้น้ำเป็นสีม่วงสวยๆก่อน เริ่มกลายเป็นสีสวยแล้วเพื่อน ก็ใส่คอลลาเจนลงไปเหมือนเดิมนะ น้ำอัญชันก็มีประโยชน์นะเพื่อน แล้วยิ่งเรากินกับคอลลาเจนด้วยมันก็ยิ่ง ให้ประโยชน์เรา มากยิ่งขึ้น โอ้จากการที่เรากินคอลลาเจนมาตลอดนะ ตอนนี้เรารู้สึกว่าเวลาเรามองมือของเราหรือว่าอะไรเงี้ย ดูมันตึงๆ มันเหมือนมีออร่ามากขึ้นนะเพื่อน จริง คือแบบว่า ไม่ได้คุยนะ แต่ว่ารู้สึกแบบนั้นจริงๆอะ อยากให้เพื่อนลองคนไหนที่ยังไม่เคยกินนะ อยากให้เพื่อนลองจริงๆเลย แล้ว อยากให้เพื่อนเห็นถึงความแตกต่างของตัวเอง นี่น้ำอัญชัน ชอบกินมากเลยน้ำอัญชันนะ กินให้ดู อร่อยเพื่อน อร่อย มันเหลือนิดนึง กินให้หมดเลยนะ คอลลาเจนก็อย่างที่บอกแหละ ช่วย เรื่องต่างๆ ผิวพรรณ เรื่องความเสื่อม ทางของร่างกายเรา เรื่องฝ้ากระ เรื่อง ประจำเดือนเรื่องภูมิแพ้ต่างๆนะเพื่อน จริงๆแล้วมันดีจริงๆนะ ตอนนี้ก็ชงให้มากินอยู่ คิดว่าคงกินได้ กินต่อ อร่อย มีเนื้อมะนาว อร่อยมาก ก็ คืนนี้ก็ชวนเพื่อนๆมากินคอลลาเจนก่อนนอนกันนะ อย่าลืม ดูแลตัวเองแล้วก็รักษาตัวเองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้โรคต่างๆมันมาเยอะอะ ยิ่งเรา ทำให้ตัวเราอะแข็งแรงแล้วก็มีภูมิคุ้มกัน มันก็ยิ่งดีกับร่างกายเรานะ ใคร สนใจหรือว่า อยากลองเปิดใจหรือว่าอยากดูไปเรื่อยๆว่า คอลลาเจนของเราเป็นแบบไหนนะคะ ก็ กดติดตามคลิปนี้ได้เลย แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ